สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคิตตี้ DIY อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คิตตี้จะพามาทำพานธูปเทียนพนมที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้เลยค่ะ พานธูปเทียนพนมนี้นะคะ จะใช้ได้หลายงานหลายโอกาสมากเลยค่ะ อย่างเช่นงานบวชนะคะ ถ้าเป็นงานบวชนี้จะทำเป็นสามพานนะคะ เป็นพานคู่สวดนะคะทำแบบเหมือนกันเลยทั้งสามพานค่ะ แล้วก็จะเป็นงานไหว้ครู งานบวงสรวง ใช้ไหว้พระธาตุ ไหว้ศาลหลักเมือง ไหว้ศาลพระภูมิ แล้วแต่เราจะนำไปใช้งานนะคะ ซึ่งตัวยอดเทียนตัวนี้นะคะ คิตตี้ได้ออกแบบสร้างขึ้นมานะคะทำขึ้นมา ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้จะออกแบบมาในรูปทรงคล้ายพระธาตุ ซึ่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ รูปร่างรูปทรงที่สวยงามค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ในวันนี้กันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ เป็นใบตองขนาดกว้างหนึ่งนิ้ว ความยาวเก้านิ้วนะคะหนึ่งคูณเก้านิ้วนะคะ วันนี้ขนาดนี้คิตตี้จะใช้ทำกระทงคอม้าค่ะ ต่อไปจะเป็นใบตองขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วคูณแปดนิ้วค่ะ ขนาดนี้คิตตี้จะใช้ทำกลีบกระเวกนะคะ ใบตองขนาดต่อมาจะเป็นใบตองอ่อนนะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วคูณสี่นิ้วค่ะ วันนี้คิตตี้ใช้ทำลังแตนค่ะ ทำกลีบลังแตนนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบบัวนะคะ ขนาดสามคูณสามนิ้วค่ะ ตัดใบตองเป็นรูปทรงกลีบบัวหรือว่าแบบบัวนะคะ ต่อมาจะเป็นโฟมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วค่ะ อันนี้ใช้สองชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งจะทำกระทง อีกชิ้นหนึ่งจะไปอุดฐานพานของเรานะคะ อุปกรณ์ชิ้นถัดมาที่เย็บกระดาษและลูกนะคะ ต่อไปเป็นกรรไกรค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นดอกไม้ วันนี้คิตตี้ใช้ดอกกล้วยไม้สีขาว แล้วก็เป็นดอกสร้อยทองนะคะ และสุดท้ายเลยเป็นธูปเทียนพนมตัวนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ต่อไปคิตตี้จะพาทำกาละเวกนะคะ ตัวนี้เราจะเน้นความเร็วนะคะ เน้นใช้งานนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ได้ทำเน้นประกวดนะคะ เน้นใช้งานเน้นรวดเร็วค่ะ
Okay.
นี่เลยสำหรับงานที่เร่งด่วนนะคะ แบบว่าลุยไฟกันอย่างนี้เลย คิตตี้ก็จะฉีกใบตองใหญ่นิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็คิตตี้จะไม่ได้ใช้เข็มในการเย็บนะคะ อย่างว่าเราเน้นความรวดเร็วจะใช้แม็กในการเย็บแบบนี้เลย แล้วก็เราก็จะซ่อนแม็กนะคะ เราจะใช้ใบตองฝั่งแข็งนะคะ อยู่ขวามือแล้วนะคะ พับครึ่ง พับครึ่งในแนวยาวค่ะ กดใบตอง ตัวนี้ใบตองคิตตี้แช่เย็นไว้จะกรอบค่อนข้างกรอบนะคะ แช่ไว้นานมาก <laughs> ไปทำงานอย่างอื่น แล้วก็ความยาวฝั่งซ้ายมือคิตตี้จะกะไว้ประมาณนี้ ชน ชนตรงมือเราตรงนี้ นิ้วโป้งพอดี ประมาณนี้ก็พอไม่ต้องยาว ค่ะ แล้วก็พับฝั่งขวาเข้ามา เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ เนี่ยพับเฉียงเข้ามาแบบนี้เป็นลักษณะสามเหลี่ยม นี่เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ฝั่งสั้นซ้ายมือนะคะ พับตลบไปด้านหลังแบบนี้ เห็นไหม เป็นสามเหลี่ยม นี่เลย ก็จะเป็นสามเหลี่ยมซ้อนกันนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ยกกลีบด้านหน้า ดันเข้ามาครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ให้อยู่ตรงกลางนะคะ สังเกตแนวสันใบตองตัวนี้จะ ตรง ตรงแบบนี้เลย โอเค ได้แล้วเราก็เย็บไว้ หนึ่งชิ้น ชิ้นต่อไปเหมือนเดิมค่ะ พับครึ่งใบตองทางด้านยาว ให้หัวใบตองฝั่งแข็งอยู่ขวามือค่ะ อืม แล้วก็สอดใบตองให้ชนมือเราแบบนี้ พับลงมาเป็นสามเหลี่ยม ฝั่งซ้าย พับตลบไปด้านหลังเป็นสามเหลี่ยมซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าค่ะ นี่ ยกกลีบขึ้นมาครึ่งหนึ่งให้อยู่ตรงกลาง เราจะซ้อนเข้าไปฝั่งซ้ายมือนะคะ สวมเข้าไปเลย นี่ตรงนี้ เห็นไหมคะ สอดเข้ากับร่อง สวมเข้าไป แล้วก็ใช้แม็กนะคะ ตัวแม็ก แม็กเย็บ ก็เย็บให้ชิดริมตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเกินออกไปมาก เดี๋ยวจะเห็น ตัวลูกแม็กนะคะ นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งสุดท้ายเราจะพาทำกันสามรอบเหมือนเดิม พับครึ่งตามแนวยาวค่ะ ให้ใบตองแข็งอยู่ขวามือ ชนกับร่องนิ้วโป้งแล้วนะคะ แล้วก็พับฝั่งซ้ายเข้ามาเป็นสามเหลี่ยม พับใบตองฝั่งสั้นไปด้านหลังค่ะ แบบนี้ ยกด้านหน้า นะคะ แล้วก็นำมาสวม ตรงนี้เหมือนเดิมสวมเข้าร่องด้านหน้านะคะ สวมเข้าไป เช็คหัว ให้เสมอกัน ด้านล่างนะคะเราก็ วัดความสูงที่เราจะใช้งานนะคะว่าเราจะไป ใช้อะไรก็เย็บไปเลย จะได้ง่ายนะคะแบบนี้ ทำจนกว่าจะได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะแบบนี้เลย เมื่อได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาสวม หัวท้ายเข้าด้วยกัน นำมาต่อเป็นเส้นเดียวกันนะคะเป็นวงกลม ส่วนที่เราต่อเราก็เย็บเฉพาะตัวด้านล่างก็ได้ค่ะถ้าไปเย็บข้างบนก็จะไปเห็นแม็กแล้วนะคะ ก็จะเห็นลูกแม็กแล้ว แล้วก็เย็บไว้เฉพาะด้านล่างก็ได้โอเค แบบนี้แล้วต่อไปนะคะคิตตี้ก็จะสวมตัว ธูปเทียนพนมของเราไว้เลยสวมบัวเข้าไปแบบนี้เลย ง่าย ก็จะ หลวมนิดนึงเผื่อไว้ในคิตตี้ทำเผื่อไว้นะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยต่อไปจะเป็นการทำกระทงคอม้าค่ะตัวนี้สอนไว้หลายคลิปมากเลยค่ะพาทำแล้วแต่เราก็จะทำใหม่ทุกครั้งนะคะจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเดิมหรือหรือใครอยากดูก็กลับไปดูได้ค่ะเริ่มกันเลยคอม้า เริ่มต้นนะคะ นี่ พับเข้ามาตรงกลาง เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะพับใบตองซ้ายขวาเข้ามาตรงกลางเป็นสามเหลี่ยม พับทบเข้าหากันแล้วก็หมุนค่ะ พับเก็บริมเข้ามาค่ะให้ขอบใบตองชนกัน แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งด้านหลังเช่นกันค่ะ พับเก็บริมเข้าไป สองครั้งโอเค กดนิดนึงนะคะไม่ให้ใบตองอ่ะมันดีด แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายยกกลีบค่ะ ยกกลีบขึ้นมาแบบนี้ โอเค ทำสักสามตัวแล้วเราค่อยเย็บ สองสามตัว เหมือนเดิมค่ะ พับใบตองซ้ายขวาก็มาเป็นสามเหลี่ยมตรงกลาง พับทบเข้าหากัน หมุนค่ะ แล้วก็พับ ริมเข้ามาให้ชิดกันค่ะสองครั้ง หนึ่ง สอง ด้านหลังเช่นกันค่ะพับเก็บริมหนึ่ง สอง โอเค แล้วก็ยกกลีบขึ้นมาให้สันใบตอง ชิดกัน แบบนี้ สวมเข้าไปค่ะ แล้วก็เย็บไว้ ตรงนี้ฝั่งนี้ อ่ะโอเค อีกครั้งหนึ่งค่ะ พับใบตองซ้ายขวา เข้ามาตรงกลางให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับครึ่ง แล้วก็หมุนเหมือนเดิม พับใบตองฝั่งขวาค่ะ พับเข้ามา ให้ริมใบตองชิดกันนะคะ หนึ่ง สอง สองครั้งด้านหลังเช่นกันค่ะพับเก็บริมใบตอง หนึ่ง สอง แล้วก็ยกกลีบ นำไปสวมต่อกันและทำแบบนี้จนกว่าจะได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ นี่เลย มาได้ความยาวแล้วเราก็นำมาสวมต่อกันเป็นวงกลมนะคะอันนี้คิดที่สวมไว้แล้ว สวมแล้วก็มาสวมกับโฟมอันนี้ทำแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ ไปสวมกับตัว ฐานโฟมของเราได้แบบนี้เราก็ใช้ตะปูเข็มค่ะยึดไว้เลย เสร็จจากนี้เราก็จะไปแต่งกลีบกระทงกันนะคะ เราจะใช้กลีบรังแตนกลีบที่นิยมใช้กันนะคะ มาดูวิธีการพับกลีบรังแตนกันค่ะ นี่เลย เราจะพับในแนวขวางนะคะ พับลงมาแค่หนึ่งในสามของใบตองทางขวางนะคะแบบนี้ ใช้นิ้วบีบตรงกลางไว้ค่ะ นิ้วโป้งเราจิกตรงกลาง แล้วก็นิ้วขวานะคะ มือฝั่งขวานิ้วโป้งดันลงมาค่ะเราจะดันขอบสันตรงนี้นะคะสันใบตอง ดัน ดันแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งค่ะ ใช้นิ้วหนึ่งสอดนะคะ เลย ดันลงมา ก็จะได้ในลักษณะสามเหลี่ยม มุมป้านแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ คิตตี้จะใช้นิ้วสอดนะคะ นิ้วชี้สอดเข้าไป ใช้นิ้วโป้ง ดึง ดึงเข้ามาตรงกลาง แบบนี้ ฝั่งซ้ายเหมือนกันค่ะ สอดเข้าไป แล้วก็ดึงเข้ามาทับกันที่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ กดนิดนึง สั่นใบตอง ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พับเก็บริม พับเข้ามาเลยนะคะ ขวาซ้ายพับเข้ามาเลย ขวาซ้าย กล้องเบลอมาก แบบนี้ แล้วก็นำไปติดกับกระทงของเราค่ะ ตรงยอดแหลมของรังแตนนะคะ คิตตี้จะติดประมาณตรงส่วนโค้งของคอม้าตรงนี้ค่ะ กำลังพอดีนะคะ ถ้าเราติดต่ำกว่านี้มันจะทำให้เห็นตรงลูกแม็กนะคะ เราจะจะติดประมาณตรงส่วนโค้งตรงนี้พอดีเลย กำลังสวยงาม หรือใครจะทำไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็เย็บไว้ก่อน ใช้แม็กเย็บไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ติดทีเดียว อีกชิ้นหนึ่งค่ะ พับใบตองตามแนวขวาง พับลงมาแค่หนึ่งในสามของใบตองนะคะ ใช้นิ้วโป้งจิกตรงกลางไว้ค่ะ ดันสันใบตองแล้วก็ดึงลงมา ให้ตรงนี้เป็นเส้นตรงค่ะ ด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ ดันสันใบตองลงมา ปลายต้องแหลมนะคะ ตรงส่วนปลายต้องแหลม ต่อไปใช้นิ้วสอดเข้าไป พร้อมกับดึง สอดแล้วก็ดึงเข้ามาตรงนี้ มาทับกันตรงกลางนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายพับเก็บริม นี่เลย ขวาซ้ายเหมือนกันค่ะ โอเค การติดกลีบต่อไปเราก็สังเกตตรงตรงไหล่ของตัวรังแตนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ให้อยู่ในระดับเดียวกัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ พับใบตองตามแนวขวางลงมาแค่หนึ่งในสามใช้นิ้วโป้งฝั่งซ้ายจิกตรงกลางไว้ค่ะ เพื่อเราจะกำหนดกึ่งกลาง ดันสันใบตองลงมา ขวาซ้ายทั้งสองฝั่ง แล้วก็ใช้นิ้วสอดพร้อมกับดึงเข้ามาตรงกลางค่ะ ใช้นิ้วชี้เราสอดนะคะ แล้วก็ดึงเข้ามาทับกันแบบนี้ แล้วก็พับเก็บริม ขวาซ้ายค่ะ โอเค เราก็จะทำแบบนี้ไปจนเต็มกระทงของเราเลยนะคะ รังแตนที่คิตตี้ใช้วันนี้จะทำตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ อย่างว่าเราเน้นรวดเร็วเสร็จไวใช้งานนะคะ ที่จริงก็ไม่ใช่แค่ว่าค่อนข้างใหญ่หรอกใหญ่เลย <laughs> มองอยู่ท้ายหมู่บ้านก็เห็นนะคะ โอเคเราจะมาติดกันให้เต็ม และตอนนี้คิตตี้ก็ได้ติดกลีบรังแตนของเราเต็มรอบกระทงแล้วนะคะ คิตตี้ติดไปทั้งหมด ห้า ชั้น ห้า แถวนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย และต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของกลีบบัวรองฐานกระทงตรงนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการติดนะคะ ก็จะเป็นสเปรย์กาวตัวนี้ค่ะ สาม เอ็ม Super เจ็ดเจ็ด ตัวนี้ค่ะ คิตตี้ว่าต้องมีหลายคนสงสัยนะว่า เออ เคยเห็นแบบนี้แต่เขาใช้อะไรติดอะไรเงี้ย แม็กก็จะเย็บไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเก็บขอบด้านข้างตัวนี้ด้วย เข็มก็จะไม่ได้ สรุปก็คือเขาใช้กาวนะคะ เป็นกาวสเปรย์ ถ้ากาวร้อนแบบเป็นแท่งอย่างนั้นก็ คิตตี้ก็เคยใช้นะ แต่มันใช้ได้แค่บางงาน แต่มันจะเก็บขอบตัวนี้ยากนะคะ มันจะเป็นนูนๆขึ้นมา เพราะว่าเนื้อกาวจะ ค่อนข้างหนานะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นสเปรย์ เคยใช้งานครั้งแรกเหมือนกันค่ะตัวนี้ เริ่มแรกเราก็เรียงกลีบของกล้วยไม้ตั้งแต่ยอดด้านบนนะคะ เราต้องเด็ดตัวส่วนส่วนโคนกลีบทิ้งนะคะ ตัวนี้มันจะแข็งมากเลย มันจะทำให้งานเราไม่เรียบร้อยนะคะ ก็เขย่าก่อนใช้งานนะคะ โอ้เยอะไป <laughs> เยอะมาก ต้องกะน้ำหนักมือดีๆนะคะ คนที่ยังไม่เคยทำก็จะ รู้สึกรำคาญนิดนึงว่าติดไม้ติดมือ ติดมือไม่เท่าไหร่แต่ติดไม้ต้อง เสียเงินเสียทองนะคะ ต้องทุ่ม <laughs> จะมีคนเก็ตไหมโอเคเนี่ยเราก็เก็บขอบไปใช่ปะ เก็บขอบไปด้านหลังแบบนี้ เนี่ยจะเริ่มเหนียวมาก แล้วก็ชั้นต่อไปเราก็เรียงเลย จะให้ห่างให้ ชิดยังไงก็ ดูเอาเลยนะคะ ตามความสวยงาม ส่วนราคาคิดที่จำไม่ได้นะว่าซื้อมา น่าจะสองร้อยกว่าบาทหรือเท่าไหร่จำไม่ได้ซื้อมานานมาก แต่เพิ่งเปิดใช้ ฉีดเบาๆ เราต้องดูตรงส่วนหัวดีๆนะคะ เล็งให้ดีๆ เหมือนเมื่อกี้พุ่งไปนู่นเลย หลุดเฟรมไปนู่นเลย อ๋ออ๋อโอเค แค่นี้พอ โดนมือไม่ต้องกังวลนะคะ เราไปล้างออกง่ายอยู่ถ้าแห้งแล้วใช้น้ำเปล่าล้างออกเลยล้างง่าย แต่ตอนทำนี่จะ ติด รำคาญนิดนึง เฮ้ยแต่ถ้ามีน้ำมีน้ำโดนมือโอเคมากเลยนะ ถ้าทำแห้งๆเลยมันจะแบบเหนียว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 รำคาญมาก เออมีน้ำนิดนึงมันจะไม่ติดมือเท่าไหร่ รอบที่แล้วคิตตี้ไม่ได้จับน้ำแบบว่าติดติด ติดไปทั้งหมดทั้งมวลน่ารำคาญที่สุดแล้วก็เรียง เพิ่มแถวและกลีบอะไรไป เนี่ย พีระมิดกดไว้นิดนึงค่ะกดไว้นิดนึง ต้องใจเย็นมากนะทำตัวนี้ถ้าถ้ายังไม่แห้งก็แบบติดมือเราแบบดึงขึ้นมาอย่างนี้กลีบหลุดก็มีนะ หรือเราจะพ่นที่ตัวนี้แล้วเราก็ติดทีเดียวก็ได้แต่คิตตี้ว่ามันไม่ไม่ทั่วกลีบอ่ะ เออทำทีละกลีบง่ายกว่าไม่งั้นก็จะติดไม้ติดมือ โอ้ยไหนเห็นบอก แต่ เนี่ยก็ติดมันเดิม <laughs> ต้องใช้ความอดทนมากเลยนะทำใช้สเปรย์กับตัวเนี้ย ถ้าฉีดที่ตัวนี้เลยบางทีมันก็แบบกระจายทั่วกลีบไปเลอะเทอะ เราเล็งดีๆก่อนแล้วกัน กันน้ำหนักมือยากมาก นะพอแค่นี้อยู่ เล็มส่วนที่เกินทิ้งไปค่ะ โอเคเสร็จแล้วนะ ใจจะขาดคุณเอ้ยต่อไปเราก็จะไปขั้นตอนการประกอบตัวพานของเรากันเลยนะคะในส่วนของขั้นตอนการประกอบนะคะ เราจะติดในส่วนกลีบบัวของเราก่อนที่จริงอ่ะเราจะติดติดลงไปบนพานตัวนี้แบบนี้เลยก็ได้นะคะแต่เนื่องด้วยพานของเรานะคะพานทรงนี้ขอบปากพานจะกินเนื้อที่เข้ามาเยอะเพราะเราต้องขยับไปเสียบตรงโฟมใช่ไหมล่ะ เนี่ยแล้วเวลาเราวางกระทง ตัวกลีบบัวของเรามันจะยื่นออกมาน้อย มันจะเห็นแบบนิดเดียวอ่ะนิดเดียวไม่สวย อืมเราต้องมาปรับ วิธีใช้มันจะโดนทับไปเยอะเลยถ้าเราขยับมาติดกับโฟม ถ้าเป็นพานทรงอื่นอาจจะได้นะคะที่ขอบปากแบบบางๆเหมือนพานพลาสติกอะไรเงี้ย เราต้องมาปรับเปลี่ยนโดยคิตตี้ก็จะติดไปที่ หลังกระทงเลยนะคะติดไปแบบนี้ หงายขึ้นแล้วก็ขยับออกมาให้มันได้ความยาวตาม ที่เราต้องการเห็นไหมก็จะดูสวยกว่าเหมือนเมื่อกี้มันจะแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่สวยเวลาเราจะเลือกอ่ะตัวฐานโฟมนะคะเราต้อง ต้องลดระดับไปหนึ่งนิ้ว อย่างพานของเราหกนิ้วอย่างเงี้ยเราต้องใช้โฟมแค่เบอร์ห้า ห้านิ้วก็พออืมเพราะว่าเวลาเราติดกลีบกระทงเนี่ยมันก็จะอ้วนขึ้นมาอีกใช่ไหมล่ะอันนี้โฟมห้านิ้วคิดที่แต่งกลีบรังแตนอะไรออกมาแล้วได้ตั้งเจ็ดนิ้วนะ ปากโฟมมันแค่ห้าเดี๋ยวคิดที่วัดให้ดู เนี่ยอะไรอ้วนออกมาก็เจ็ดนิ้วมันก็จะแบบ เกินขึ้นมาเราต้องเผื่อ ต้องลดไปนิ้วนึงอะไรประมาณเนี้ย เต็มแล้วเรียบร้อยโอเคดูข้างบนซิ แต่แดน มันดอกบัว ต่อไปเราก็จะมาติดกับ ตัวพานนะคะถ้าวางไปเลยแบบนี้มันมันกะยากคิตตี้ก็ดูไม่ค่อยออกคิตตี้จะคว่ำลง เราก็จะเห็นตรงขอบ เราก็จะเห็นได้ชัดขึ้นเพราะมองจากมุมบนบนบางที <laughs> ไอตัวขอบกระทงมันก็มันก็บัง ถ้าจะง่ายกว่านั้นเขาก็เนี่ยก็จิ้มรูไว้แล้วก็รูตัวเนี้ยก็จะเสียบลงเห็นปะ ที่จริงก็มีรูเดิมอยู่นะคิตตี้ไว้ไว้แล้ว ก็วัดมากึ่งกลางแล้วก็ สร้าง center มันจะเป๊ะไม่ต้องมาเล็งทีหลัง แต่อันนี้อยากเล็งอยากยุ่งยากโอเคปะ เออ เอาแล้วจะเห็นอะไร ขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ลูกชิ้นนะคะตัวนี้ เนี่ยโฆษณาให้เขาอีกแล้วสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วปะ <laughs> ต่อไปคิตตี้ก็จะเอาตัวธูปเทียนของเรานะคะกับตัวกาลาเวกตัวนี้ไปวางด้านบนแบบนี้เลย ด้านบนเดี๋ยวคิตตี้จะใช้ไม้ลูกชิ้นยาวเจ็ดนิ้วนะคะ เป็นเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วเบอร์เจ็ดเสียบตรงไหนก็ได้นะคะตรงนี้ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวก เอาตัวก้นของเขาดันลงไปนะคะ เสียบเยอะๆเลยเพื่อความแน่นแข็งแรง โอเคน่าจะอยู่แล้ว ต่อไปนะคะคิตตี้จะตกแต่งดอกไม้นะคะวันนี้คิตตี้ใช้ดอกกล้วยไม้ที่เหลือจาก ที่เราทำตรงนี้เป็นดอกกล้วยไม้สีขาวเหมือนเดิมที่จริงต้องต้องนำโอเอซิสเปียกนะคะเข้ามายัดตรงนี้ถ้าเราจะปักดอกไม้จะทำให้ดอกไม้อยู่ได้ทั้งวันนะคะแต่ตอนนี้คิตตี้ไม่มีโอเอซิสเปียกนะคะเดี๋ยวจะปักลงที่โฟมเลย แต่ที่จริงอ่ะต้องมีไม่งั้นเหี่ยวแป๊บเดียวเหี่ยว โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พานธูปเทียนพนมของเราเสร็จแล้ว สวยไหมเอ่ย สวยไม่สวยก็ต้องสวยนะคะ เพราะว่าเราทำเองเราต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองนะคะ ทำเองสวยเองชมเองโอเคจบ เดี๋ยววันนี้จะทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งให้อยากรู้จะได้ติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย ใครขอมาเอ่ย ดอกรักนะคะ ให้ดูเท่านี้พอ เท่านี้พอ การย้อมสีดอกรักนะคะ ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ ใครอยากดูต้องติดตามดูในคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้คิตตี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตับ อุ้ยตับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้คิตตี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ